เอ้า สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะฮะ BMW สามสามศูนย์ อี นะฮะคันนี้จัดชุดท่อ full step นะฮะเป็นเป็น stage สองเดี๋ยวมีจูนด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปอีกทีตอน dyno นะฮะเดี๋ยวมาดูงานท่อดีกว่าคันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะฮะ คันนี้นะฮะก็เลือกใช้ปลายเป็น คาร์บอน Akrapovic ลืมไปคันนี้รถสวยๆจากต้นตาลยุทธคานะฮะใครสนใจรถหลายๆรุ่นติดต่อต้นตาลยุทธคาได้เลยเอามาดูงานท่อเหมือนเดิมฮะ คันนี้ใช้ปลายคาร์บอน Akrapovic ขนาด สามนิ้วครึ่งสองฝั่งเลยนะฮะมอสูตร Euro Art Exhaust นะฮะตัวนี้มีระบบเปิดปิดวาล์วนะครับ สูตรนี้ทำท่ออยู่จูนด้วยมันน่าจะอยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบม้าสามร้อยแปดสิบม้าอยู่ที่ไฟของรถด้วยนะฮะว่าไฟตอนนี้เขาเต็มไม่เต็มนะฮะ เดิน full step ยาวนะฮะมีพักสูตร downpipe ซิ่งสแตนเลสสามศูนย์สี่น้ำวิ่งห้านะฮะ ข้ออ่อนพรีเมียมนะครับนี่ทำตั้งแต่หลังเทอร์โบนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูคลิปเสียงนะครับคันนี้ว่าดังแบบไหนนะครับ โอ้ น้องๆเอ็มจริงๆเลยนะฮะ อุ้ยท้ายพายุของจริง ทดสอบอัตราเร่งให้ดูนะฮะ สามสามศูนย์ อี นะฮะกับชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะมีระบบเปิดปิดวาล์วด้วยนะครับ Off วาล์วก็เงียบ On วาล์วก็ดังกับซูเปอร์คาร์นะฮะคันนี้เดี๋ยวจะไปจูนต่อนะฮะที่ Dyno Test นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปต่อต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงส่วนชุดเสียงท่อเนี่ยคลิปที่ท่อนี้ก็ประมาณนี้นะครับอัตราเร่งประมาณนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงข้างนอกอีกทีนะฮะ ว่าคร่าวๆใน สามสามศูนย์ อี จะเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห เร้าใจครับ ทั้งแรงทั้งดังนะฮะสะใจมากๆสำหรับ บี เอ็ม เอฟ สามสิบ นะฮะทุกเจนเลยนะฮะอยากได้ชุดท่อเสียงซุปเปอร์คาร์นะฮะมีระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะสูตรลับหญิงทองหล่อแบบนี้มาอาท่อซิ่งได้เลยเดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อว่าจูนแล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับ อ่าสวัสดีครับนี่ตอนนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งฮะที่ขึ้น dyno จูนแล้วเดี๋ยวจะไปดูกันนะฮะว่า เอฟ สามสิบ คันนี้จัดท่อที่เราไปแล้วขึ้นจูนจะได้กี่ทั้งหมดกี่แรงม้าครับไปชมกัน จูนเสร็จแล้วนะครับมาดูแรงม้ากันนะฮะคันนี้ หมาเดิมนะฮะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบนะครับ torque อยู่สี่ร้อยยี่สิบเก้านะฮะส่วนจูนเสร็จแล้วนะครับ run ที่เยอะที่สุดก็เป็นสามร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะ ก็ torque อยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ เหตุผลที่คันนี้ยังไม่ได้ถึงสามร้อยเก้าสิบแรงม้าเพราะว่าไฟเขายังไม่เต็มนะฮะถ้าไฟเต็มอ่ะ มันเพิ่มมาอีกห้าสิบตัวแน่นอนเพราะว่าคันนี้จากที่จูนไปก็เพิ่มมาหนึ่งร้อยตัวแล้วนะฮะถือว่าเต็ม limit ในการจูนแล้วที่เหลือถ้ามากกว่านี้ก็คือต้องเป็นระบบไฟของ plug-in ถ้าเขาชาร์จมาเต็มส่วนใหญ่ที่จูนเคยจูนจะอยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบนะปิมปิมสี่ร้อยนะครับก็สนใจนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ BMW F สามสิบ หรือ บี เอ็ม ทุก gen นะฮะมาทางอาร์ทอซิ่งอยากจะเซ็ตท่อทางเราและให้เราจูนด้วยเนี่ยเป็น stage สองเราจัดได้นะครับสนใจมาท่อซิ่งได้เลยแรงแน่นอนขอบคุณครับ